วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 โดยมีพันโทหม่อมเจ้า นวพัฒน์ยุคลทรงร่วมในพิธีด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีคุณูปการต่อวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามอย่างอเนกอนันต์ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามขึ้นเมื่อปี 2412 เป็นวัดประจำรัชกาลและพระราชทานชื่อว่าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามหมายถึงวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างและมีมหาสีมาอันเป็นเสาศิลาจำหลักยอดเป็นรูปเสมาธรรมจักร8เสาตั้งเป็นสีมาที่กำแพง8ทิศ คำว่าราชบพิธหมายถึงพระอารามที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างซึ่งคำว่าบพิตรมาจากภาษาบาลีคือปวิทะที่แปลว่าสร้างส่วนคำว่าสถิตมหาสีมารามหมายถึงพระอารามซึ่งมีสีมากว้างใหญ่เป็นมหาสีมาล้อมรอบอาณาเขตของวัด ในวัดแบ่งเป็น3ส่วนคือเขตพุทธาวาสเขตสังฆาวาสและเขตสุสานหลวงโดยพระอุโบสถนั้นภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยแท้ประกอบด้วยลวดลายกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์รูปเทพประนม ภายในเป็นสถาปัตยกรรมโกธิกมีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธานที่พุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสบรรจุพระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่5และพระบรมราชสรีรังคารของพระมหากษัตริย์อีกหลายพระองค์ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนับเป็นพระอารามหลวงสุดท้ายที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างตามโบราณราชประเพณีที่มีการสร้างวัดประจำรัชกาล วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยพระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า วันนี้หน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยงานราชการเอกชนสถาบันการศึกษาและประชาชนได้นำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระลานพระราชวังดุสิตอย่างต่อเนื่องอาทิคณะองคมนตรีนายกรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์กระทรวงมหาดไทยมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลุ่มเซ็นทรัลกลุ่ม BJC Big C และบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจซึ่งเป็นคุณูปการอเนกอนันต์ต่อประเทศไทยและราษฎรอาทิทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเลิกทาสการปฏิรูประบบราชการการสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นการสร้างทางรถไฟการสร้างถนนการขุดคลองต่างๆเพื่อใช้เป็นแนวทางคมนาคมและส่งเสริมด้านเกษตรกรรม ด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง เพื่อเป็นรากฐานความรู้ทำให้ประเทศไทยมีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศมาจนถึงปัจจุบัน